สวัสดีครับ พบกับ All Life Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องทำไมพอร์ตแดงจังเลยเนาะ <laughs> บางคนนะครับผม ทำไมสงสัยนะทำไมพอร์ตแดงจังเลยเนาะอันนี้เป็นคลิปสำหรับคนใหม่เลยเนาะ นี่ คนใหม่สมควรจะฟังคลิปนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าทำไมพอร์ตถึงแดงนะครับผม กลัวคนใหม่จะ cut loss ไปก่อนนะ ก่อนอื่นนะต้อง ฝากช่องของเรานะครับผม ก็ช่วยติดตามนะครับผม ช่วยกดติดตามช่องของพวกเรานะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิป ที่เป็นประโยชน์แก่นักลงทุนของเราทุกท่านเลยนะครับผม มาดูกันนะครับผมทำไมพอร์ตแดงเนาะ ทำไมพอร์ตแดง ทำไมพอร์ตแดงหนึ่งมาดูกันเลยเนาะ ก็คือในส่วนแรกก็คือของผลประกอบการนั่นเองนะครับผม ส่วนแรกก็คือส่วนของผลประกอบการนะครับผม ผลประกอบการสำคัญนะสำคัญ พอดูใน เขาเรียกในอะไร ใน อะไรวะ <laughs> ในงบการเงินน่ะในงบการเงิน ต้องดูงบการเงินใช่ไหม ดูหุ้นส่วนแรกก็คือต้องดูงบการเงินก่อนนะครับผม ดูงบการเงินนะ ทำไม นะครับผม มันถึงพอร์ตแดงก็คือถ้าดูงบการเงินดูจากงบการเงินแล้วถ้าผลประกอบการ มันไปในเชิงลบอะหรือว่ามันน้อยลงอะ ผลประกอบการน้อยลงกำไรสุทธิน้อยลงใช่ไหมกำไรสุทธิน้อยลง พอร์ตก็ จะมีผลนะครับผม ก็จะแดงไปตาม ที่ ผลประกอบการ ของ ปีนี้ไตรมาสนี้นะครับผม ที่เรากำลังลงทุนอยู่นะครับผมถ้าเทียบกับปีที่แล้วถ้ามันน้อยกว่า ก็ส่วนนี้ก็มีผลอยู่นะครับผม ตรงนี้เนาะก็คือผลประกอบการนะครับผมน้อยลงนั่นเองนะครับ มาดูส่วนต่อไปนะครับผม ก็คือการ ปันผลของ ไตรมาส ไตรมาสนี้หรือ บางทีหุ้นตัวนี้มีการปันผลปีละ2ครั้งอะ ก็คือไม่ได้เรียกเป็นไตรมาสก็คือเรียกเป็นรอบเป็นรอบเนาะเป็นรอบ ก็คือ ถ้า ได้กำไรออกมาแล้วนะครับผม ทำผลประกอบการมาแล้วแล้วได้กำไรมาแล้ว ก็จะมีการปันผลให้กับ นักลงทุนหรือหุ้นส่วนของเราทุกๆท่านนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็อาจจะทำให้ หุ้นนะครับผม หรือพอร์ตของเราแดงก็เป็นได้นะครับผม ทำให้หุ้นมันร่วงลงมานะครับผมก็คือ การจ่ายปันผลให้พวกเรานี่แหละ มันไม่ใช่เป็นเพราะใครก็เป็นเพราะพวกเรานั่นเอง เป็นเพราะพวกนักลงทุนเหมือนแบบเราเนี่ย ก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ เป็นเพราะพวกเรานั่นแหละ เราไม่ได้ทำให้หุ้นตกนะ สิ่งที่ทำให้หุ้นตกก็คือการปันผลนั่นแหละ เราไม่ได้ไปทำอะไรเลย นะครับผม <laughs> แต่เขาปันผลมาให้เรานะครับผมมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่ ทำให้ หุ้นร่วงนะครับผม หุ้นตัวนี้อาจจะร่วงหรือว่า แบบบางคนคิดอะไรแบบโอ้หุ้นตัวนี้ร่วงมากเลย ผลประกอบการอาจจะไม่ดีบริษัทอาจจะ แบบ ไม่ดีแล้วอ่ะ ก็ นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะ ตรงนี้เนาะ ก็ไปดู นะครับผมงบการเงินนะครับผมตรงที่ อะไรอ่ะ ข้อสรุปอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวอีกคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำกันให้ดูเนาะ ตรงนี้ก็คือ การปันผลนะครับผม ก็จะทำให้หุ้นร่วงลงไปอีกนิดหนึ่งนั่นเอง นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้สำคัญนะ บางที เราเลือกหุ้นมาดีแล้ว ใช่ไหม บางทีเนี่ยเราเลือกหุ้นมาดีมากเลยแบบหุ้นตัวนี้แบบอาจจะเติบโตอาจจะ เป็นไปตามที่เราคิดอะ แต่ซื้อ ไปสักระยะหนึ่ง มัน หุ้นมันลงอะ ใช่ไหม มีหลายคนนะ บ่นติดดอยติดดอยอย่างเงี้ย ซื้อไปแล้ว ติดดอย ใช่ไหมหลายคนมากเห็นเยอะมากเลยนะครับผมเพื่อนๆในกลุ่ม LINE เนาะเพื่อนๆในกลุ่มโอ้ก็แบบ มัน ก็อธิบายให้เขาฟังอยู่นะครับผมอธิบายให้เขาฟังก็คือ ส่วนนี้ก็คือ ขนาดเขาไม่ได้ปันผลขนาดเขาไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมหุ้นถึงร่วงก็คือบริษัทเขาไปลงทุนเพิ่มผมจะยกตัวอย่างนะครับ CPO เลยบอกชื่อพูดชื่อหุ้นไปเลยนะ CPO ตอนนี้ CPO ไปลงทุนนะครับผม ที่เวียดนาม ได้สัมปทานมา30ปี แล้วก็ไปลงทุน ตู้ อะไรนะตู้ซื้อของอัตโนมัติ ซื้อขายของอัตโนมัติ พอกด ปุ๊บสแกนบาร์โค้ดปั๊บหรือหยอดเหรียญนะ มันจะแล้วแต่เราจะซื้อในรูปแบบไหนเนาะ ปุ๊บ ถ้าจ่ายตังค์ปุ๊บก็จะได้ของออกมา ตรงนั้นแหละ ตรงนี้ก็คือ เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนของเขานะ ลงทุนไปก็จะ อะไรเขาเรียกว่าสินทรัพย์ จะลดลงนะครับผม ทำให้สินทรัพย์ลดลง ตรงนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ หุ้นตกหุ้นร่วงลงได้นะครับผมแต่ บางคนบางประเภท คนบางประเภท ก็คือพวก VI นะครับผม ก็จะชอบมากเลยนะ พวก VI จะชอบมากเลยแบบหุ้นร่วงหุ้นตกลงมาแบบธุรกิจดีมากเลย ธุรกิจดีมาก ศึกษาจากธุรกิจศึกษาจากบริษัทดีมากเลย แต่ไปดูตรงที่ เขาไม่ได้ดูงบการเงินนะบางคนนะ คนใหม่อ่ะบางคนอาจจะไม่ดูงบการเงินเนาะ ตรงนี้นะครับผมไปศึกษาในตัวบริษัทเนาะ ว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับผม ตรงนี้ก็ ช่วงนี้ไปพบว่า CPO ก็ไปลงทุนหลายอย่างต่างประเทศนะครับเวียดนาม แล้วก็ไปลงทุน ตู้ แถวภาคเหนือ ตู้ซื้อขายของอัตโนมัติแถวภาคเหนือ ก็ สินทรัพย์ เขาก็อาจจะลดลง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม ที่ ทำให้ หุ้นนะครับผม มี มูลค่าที่ลดลงนะครับผม สินทรัพย์ นะครับมีผลเนาะ คือลงทุนนะครับผมก็ ต้องมีการ เสียเงินใช่ไหม <laughs> ก็ ทำให้นะครับผม ตัวหุ้นนะครับ ลดลงบางคนชอบมากเลย ไอตัวหุ้นลดลงเนี่ย มันเป็นโอกาส พวกอย่างที่บอกไปแกะพวก VI มันชอบมากเลย ตัวหุ้นลดลง แล้วทำให้ เป็นโอกาสของพวกเขาเลยนะ เป็นโอกาสของพวกเขาที่จะมา ซื้อหุ้นคือหุ้นตอนนี้ถูกมากเลยนะครับผม VI พวก VI ไม่ ใครที่ไหนแล้วไม่ต้องไปเปรียบเทียบใครที่ไหนผมคนหนึ่งแหละไอ้พวก VI เนี่ยก็คือผมคนหนึ่งแหละ <laughs> พวก VI ก็ เป็นส่วนหนึ่งเนาะ ของการที่ทำให้มูลค่าของหุ้นนะครับผมลดลงไปนะครับ ในส่วนนี้ มาสรุปกันนะครับผมก็คือ 1 ผลประกอบการนะครับผมผลประกอบการลดลงก็ทำให้หุ้นตกลงได้หุ้นร่วงเนาะ ตรงนี้ 2 ก็คือ การปันผลนะครับผม ลองมาดูนะครับผมการปันผลพอปันผลเสร็จปุ๊บ หุ้นร่วงปั๊บนะครับผม หรือถ้าหุ้นตัวไหนนะไม่มีการปันผล แล้วหุ้นร่วงปั๊บ เราก็จะไปดูในส่วนอื่นอาจจะเป็นของส่วนผลประกอบการหรือการไปลงทุนเพิ่มเนาะ ตัวนี้ก็ว่ากันไปนะ ส่วนที่3นะครับผม ส่วนของ ตรงนี้คือบริษัท ไปลงทุนเพิ่ม นะครับผมก็ สินทรัพย์ก็หายไปสินทรัพย์หายพอสินทรัพย์หายไปก็ ตรงนี้ทำให้ผลประกอบการลดลงเนาะ ลดลง ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ หุ้นร่วงลงได้นะครับผม บริษัทไปลงทุนเพิ่ม ก็ต้อง เสียอะไร ก็ต้องเสียเงินใช่ไหม ใครก็ช่างใช่ไหม ไม่ว่าจะ เก่งแค่ไหนก็ตามนะครับผมถ้าลงทุนเพิ่ม ยังไงก็ต้องเสียเงินนะครับผม ส่วนนี้ นะครับผม ลองไปดูใน3ส่วนนี้ก่อนนะครับผม หุ้นที่พวกเราเลือกเนี่ย ว่า ถ้ามันร่วงแล้ว มันจะมีผลเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบใน3ส่วนนี้ไหม ถ้าผลเป็นไปตาม องค์ประกอบใน3ส่วนนี้นะครับผมลองพิจารณาดูนะครับผม ว่า หุ้นมันร่วงเพราะอะไรนะครับผม หรือถ้าพิจารณาดูแล้วนะครับถ้ามันไม่มี1ใน3ลองไปพิจารณาในส่วนอื่นดูนะครับผม หรือถ้าบางทีถ้าพิจารณาหมดแล้วเนาะ มันไม่มีอะไรละใน3ส่วนนี้ ก็ เตรียมใจไว้เลยนะครับผม หุ้นตัวนี้บริษัทนี้อาจจะเจ๊งเลย <laughs> ก็เป็นได้ เนาะ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับผมว่าหุ้นที่เราเลือกเนาะจะเป็นยังไงนะครับผม ทำไมทำให้พอร์ตเราแดงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เนื้อหามีประมาณนี้ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ลองช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม แล้ว มือโปรทุกท่าน หรือเซียนทุกท่านเนี่ย ช่วยบอกหน่อยนะครับผมว่าทำไมนะครับ พอร์ตมันถึงแดงนะครับผม ท่านวิเคราะห์ แบบไหนนะ หรืออะไรนอกจากนี้นะครับลองเม้นมาในใต้คลิปนี้ดูนะครับผม มือโปรทุกท่านนะครับ เพื่อช่วยให้ คนใหม่เนาะ ที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆได้รู้นะครับผมว่ามีเหตุผลไหนบ้างนะครับนอกเหนือจากนี้เนาะว่า ทำไมพอร์ตถึงแดง นะ ลองเข้ามาเม้นกันดูนะครับผมว่าทำไมพอร์ตถึงแดงนะมือโปรนะครับผม คนเก่ามือโปรทุกท่านนะครับลองมาช่วยกันคอมเมนต์นะครับใต้คลิปดูเนาะ ได้บุญด้วยนะได้บุญด้วยนะครับผม เป็นความรู้ให้กับคนใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนื้อหาก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ